ซื้อลูกมันมาสองร้อยตัว แต่เราก็เหลืออยู่กบประมาณสามสิบกว่าตัวเอามาเพาะ ปีปีกายนี่มาเพาะกบสามสิบตัวได้ ได้กบเจ็ดพันตัว เจ็ดพันเจ็ดพันตัวนี่คือแบบว่าโอ้บ่เพาะแล้วคือเลี้ยงบ่ไหวบ่มีทุน
อู้
มันหลายเกิน
อืม
บัดนี้ปีนี้ก็เลยลองจงแม่พันธุ์ไว้ ร้อยตัว แม่พันธุ์ร้อยตัวได้ ได้กบประมาณ สามหมื่นถึงสี่หมื่นตัว
นี่
ตั้งแต่อันที่มันเหลือขายเขาเจ้านี่อยู่ประมาณเจ็ดพันตัวนี่ซุมใหญ่ๆนี่ ที่ขายอยู่ทุกมื้อนี่เหลือประมาณเจ็ดพันตัว การตลาดบ่เจ้าของไปขายเองส่วนมากจะไปขายเองแล้วก็เขาเจ้าเห็นเขาเจ้าก็นำมาซื้อเองนะจ๊ะไปขายตลาดนัด จะบ่ค่อยกินกันเพราะว่าหนึ่งเราให้มันอิ่ม กบน้อยนี่เราสิให้มันอิ่มตลอดเราก็ค่อยหว่านไปเรื่อยๆให้มันอิ่มตลอดแล้วก็ เราคัดไซส์ให้มันเสมอกันเราจะบ่เฮ็ดให้มันต่างระดับนะจ๊ะอยู่นี่
อืม
แต่ว่าก็ต้องดูแหน่จักหน่อย
สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้ผมอยู่บ้านนิคมซีนะครับ อ่าบ้านผ่านศึกซีนะครับตำบลบ้านตาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี พาพี่น้องมาเบิ่งฟาร์มกบฟาร์มหนึ่งอู้เบิ่นเฮ็ดได้ เฮ็ดผู้เดียวนะครับพี่น้องครับเป็นตาอ่อนซ้อนครับคุณนะ อู้มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องเด้อ นะครับ เป็นขึ้นอำเภอเมืองนะครับบ้านผ่านศึกซีตำบลบ้านตาด อำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะครับเดี๋ยวสิพาไปขอรายละเอียดการเบิ่งแง่งเพิ่นเฮ็ดเป็นบ่อดินนะครับน่าสนใจนะครับพี่น้องเนาะ จังได๋ผมสิพาขอรายละเอียดนะครับพี่น้องตามกันมาสำหรับผู้อยากเลี้ยงหรือว่าพ่อค้าแม่ขายผู้อยู่ใกล้นะครับ อยากได้ไป ลงตลาดว่าซั่นเดี๋ยวสิให้รายละเอียดไว้นะครับผม มาพี่น้องครับสิพามาขอรายละเอียดกับคุณพี่แขกแขกครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อันนี้เป็นกบนาเนาะ
จ้าเป็นกบนาพันธุ์ผสมนี่ล่ะ
พันธุ์ผสมจังไดเพิ่นเฮา
แม่น
เฮาเลี้ยงมาโดนปานใดแล้วพี่เนี่ย
เพิ่น อ่าเพิ่งที่ที่เลี้ยงอีหลีก็เพิ่งปีนี้เพิ่งหัดคักๆก็คือปีนี้ล่ะจ้ะหัดเฮ็ดคักๆนะ
ได้ความคิดมาจังไดว่ามาขุดบ่อดินเฮ็ดแบบนี้เอา
อันที่แรกเห็นเพิ่นเห็นเพิ่นเลี้ยงอะนะจ้ะเห็นเพิ่นเลี้ยงโอ๊ยก็ลองว่า ลองว่าเจ้าของไปเฮ็ดเบิ่งก่อนนะลองขุดบ่อดินเลี้ยงบ่อดินมันสิบ่ดีกว่าบ่อปูนบ่มันสิบ่งามกว่ากันบ่จั่งซี้แหมจ้ะ โตมันสิงามบ่จั่งซี้นะความหมายว่าบ่อปูนนี่ ปากมันก็สิแตกเล็บมันก็สิกุ่น เลี้ยงบ่อดินจ้ะเลี้ยงบ่อดินมันสิงามเดะโตมันจะหนึ่งบ่คาว
เออแม่นอีหลี
สองนี่กบนี่จะเหลือง ขายง่าย จ้ะ
โอ้
เอาไปตลาดนี่เอาไปตลาดนี่เขาเจ้าบ่ตีเดะจ้ะเขาเจ้าที่แรกเขาเจ้าถามว่าโอ๊ยเลี้ยงบ่อดินโอ๊ยเลี้ยงกบบ่ยากดอกมันคาวแต่ว่านี่จะมีขาประจำหลายอยู่ตลาด
โอ้ยเบิ่งดูมันโดดใส่คน พี่น้องครับสิเว้าสู่ฟังผมก็เคยไปเห็นฟาร์มกบหลายๆฟาร์มนะครับพุ่นน่ะอุ้ยมาลึงคนเด้อ
เรื่องจ้ะ
ผมเห็นหลายๆฟาร์มนะครับคันมานั่งอยู่ซ้ำนี่สิเป็นกินข้าวเด้ อันนี้บ่มีนะครับเพราะอันทั้งล่างเอามันคืออยู่น้ำพี่
มันเป็นดิน มันโหเวลามันมันมันแก่นเด้จ้ะเพราะว่ากบนี่เหยียบไปเหยียบมามันสิแน่นแน่นเข้าแน่นเข้าน้ำมันอยู่
กบเหยียบซื่อๆนี่ก็แน่น
แน่นจ้ะแน่น
ปาด
แต่ว่าเวลาล้างเราก็ต้องกวาดออกอย่างดีเลยล่ะ
คิดว่ากันเฮ็ดจังซี่มันสิบ่เข้าวันเถาะ
แม่น
บุ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งมันโดดใส่คนไหม รุ่นนี้อายุเพิ่นเท่าใดแล้วพี่
รุ่นนี้บ่ประมาณสามเดือนถึงสี่เดือนเพราะว่ามันก็ แบบว่ามัน มันเป็นกบแบบ เขาว่าจั่งใดล่ะมันมันสองรุ่นสามรุ่นจั่งซี้นะแบบว่าเราเราเอาขายขายแล้วที่ขายบ่เบิด มันใหญ่ไปนำเราก็เก็บออกจั่งซี้แหมจ้ะแต่ว่าโตมันน่ะที่ที่เขาเจ้าซุมใหญ่อีหลีนี่เขาเจ้าเอาไปก่อนจั่งซี้นะอันนี้คือกบมันแคะเด้นี่กบซุมนี้
อืม โอ้ยแค่จังได๋มันเปียด
เหลือเหลือขายแหมจ้ะที่ขาย้บ่เบิดที่เขาเจ้าเอาไปแล้วมันเหลือซุมตัวน้อยๆจั่งซี้แหมจ้ะก็เลยเอามาเลี้ยงไว้
โอ แรกๆพี่ไปศึกษาข้อมูลมาจังไดเอา
อันเห็นบ่อนี่เขาเจ้าเลี้ยง บ่อข้างเทิงนี่จ้ะเขาเจ้าเลี้ยง
โอ้บ้านข้างกันเขาเจ้าเลี้ยง
จ้ะก็เลยว่าโอ๊ยลองเลี้ยงเบิ่งก่อนนะลองเพาะเองเบิ่งก่อนนะมันสิเฮ็ดเป็นบ่ ความอยากรู้จ้ะ
โอ้
ก็เลยลองเฮ็ด
แรกๆนี่ไปเอามาหลายปานใด
ซื้อลูกมันมาสองร้อยตัว แต่เราก็เหลืออยู่กบอยู่ประมาณสามสิบกว่าตัวเอามาเพาะ ปีปีกายนี่มาเพาะกบสามสิบตัวได้ ได้กบเจ็ดพันตัว เจ็ดพันเจ็ดพันตัวนี่คือแบบว่าโอ้บ่เพาะแล้วคือเลี้ยงบ่ไหวบ่มีทุน
อู้
มันหลายเกิน
โอ
บัด้นี้ปีนี้ก็เลยลองจงแม่พันธุ์ไว้ ร้อยตัว แม่พันธุ์ร้อยตัวได้ ได้กบประมาณ สามหมื่นถึงสี่หมื่นตัว
นี่
ตั้งแต่อันที่มันเหลือขายเขาเจ้านี่อยู่ประมาณเจ็ดพันตัวนี่ซุมใหญ่ๆนี่ ที่ขายอยู่ทุกมื้อนี่เหลือประมาณเจ็ดพันตัว
ที่แรกๆนี่เขาไปเอามาตัวละจักบาท
ตัวละบาทจ้ะมันซื้อมาตัวละบาท มัน
ปัจจุบันนี่บ่ต้องไปซื้อแล้วแม่นบ่
บ่จ้ะ
เพาะเองเลย
แม่นตัวละบาทนี่ที่ซื้อมานี่ตัวน้อยๆเนาะเดี๋ยวนี้เจ้าของขายเองนี่อยู่ร้านนี่เขาขายฮอดสามบาทหนูขายตัวละบาท
โอ้แสดงว่าอยู่นี่พี่น้องบ่มองแล้วเด้อได้แรงแล้ว
แม่นตัวใหญ่อีหลีหนูขาย
ปาดเบิ่งนะครับ
บัดนี้คัดให้พร้อม ลูกกบนี่สิคัดเอาเสมอกันเลยสิบ่มีจับตัวน้อยตัวใหญ่ ตัวสองบาทนี่กายตายตัวสามบาทนี่ป่นได้ อยู่นี่
โอ้
จ้ะ
บ้านนี้เฮาให้อาหารจังได๋พี่บัดนี้
อันนี้บ่อันนี้คือกบมันบ่อ้วนบ่ค่อยอ้วนปานใดเพราะว่าเจ้าของ บ่ค่อยใส่ใจปานใดให้มื้อละเที่ยเดี๋ยวนี้
โอ้
เพราะว่ามันหลายๆมันมันอาหารมันบ่แบบว่าทุนเฮาบ่มีเนาะอาหารมื้อละสอบมันบ่ไหวเดี๋ยวนี้
ครับผม
ก็เลยลดเหลืออยู่ให้มื้อละคาบเลย
โดยปกติแล้วพี่แนะนำดูพี่ว่าให้มันอ้วนให้มันดีวิธีการให้อาหารกบนี่ต้องให้แบบใดก่อน
เฮากินกับผสมแหนแดง เราอะ ให้กินเนี่ยอย่าให้อย่าให้เที่ยเดียวให้ดูๆถ้าอยากให้กบอ้วนครั้งนี้ให้ดูเท่าใดกบแฮ่งอ้วนไว กบนี่
โอ้พี่เขียวๆนี่แหนแดงวะ
แหนแดงจ้ะแหนแดง แหนแดงนี่เอาลงนี่สามมื้อก็บ่เหม็นในน้ำนี่จะบ่มีกลิ่นเหม็นเด้จ้ะ
อืม บ่มีกินเลยพี่น้องอยู่นี่
แม่น
ปกตินี่ถ้าเป็นบ่อปูนนี่นั่งอยู่จั่งซี้บ่ได้เด้
บ่ดินก็เหม็น
แม่นบ่
แม่นจ้ะบ่ดินก็เหม็น
แต่ว่ามันก็มันก็บ่มีกินแม่อยู่นี่แหม
เขาเจ้าก็ว่าจั่งซั้นล่ะเพราะว่ากบมันหลายๆมันคือบ่มีกลิ่นเขาเจ้ามาหาเขาเจ้ามาซื้อเขาเจ้าจะมักว่าจั่งซั้น
มันบ่มีกินนะครับแล้วเราขุดเลิกปานใดนี่พี่
บ่เลิกเด้จ้ะเคียงเคิงแข้งเฮานี่ล่ะ
ประมาณฟุตหนึ่งได้เนาะ
แม่น
หม้องเลิกเนาะ
แม่นบ่บ่บ่เลิกปานใด
หม้องข้างๆมันก็สิเลื่อม
จ้ะ
แล้วก็จงไว้จังซี่พี่น้องครับเห็นบ่เพิ่นสิขึ้นมาผู้บ่มักน้ำก็สิมาหมอบอยู่นำจังซี่
แม่นจ้ะ
ป๊าดเบิ่งมันมันส่องแหมพี่น้องเอ้ยมันโดดใส่คน บัดนี้การตลาดพี่เฮ็ดจั่งใด
การตลาดบ่เจ้าของไปขายเองส่วนมากจะไปขายเองแล้วก็เขาเจ้าเห็นเขาเจ้าก็นำมาซื้อเองนะจ้ะไปขายตลาดนัด
โอ้เขาเจ้าก็สิถามว่าเอามาแต่ไส
แม่น แล้วเขาเจ้าก็เมื่อหลังเขาเจ้าก็สินำมาเอาแม่พันธุ์เอาลูกมันจ้ะไปเลี้ยง เพราะว่าเอาลูกมันไปขายนำ หนูขายเริ่มขายตั้งแต่ตัวละบาทถึงห้าบาท
โอ้
เอาไปตลาดนัดนำจ้ะ
แล้วตัวใหญ่นี่ไซส์ส่ำใดเฮาเอาไปน่ะ
นี่ละเริ่ม เริ่มจับขายเดี๋ยวนี้หนูขายอยู่ สามตัวซะเอ่อสามตัวหกสิบบาทประมาณ ใหญ่อยู่เด้
โอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่ง คันแม่นว่าอยู่บ่อปูนส่ำนี้นี่อยู่บ่ได้นะครับมันจะเหม็นนะฮะ แต่นี่ เบิ่งดู <laughs> แตกสวดๆอยู่เนาะ ปาด
ประมาณประมาณหกตัวโลนี่ล่ะจ้ะ
หกตัวโลติ
แม่นนี่นี่ประมาณ ก็ประมาณ
โอ้มันจังได๋เข้าไปอยู่ในหั่น
<laughs> สิจับไปตลาดจ้ะ
โอ้ยอันนี้สิเอาไปตลาด
แม่น ประมาณหกตัวนี่ล่ะกะว่าได้ได้โลนึงจ้ะจังซี่แหมจ้ะ
เขาได้ขายทุกมื้อบ่พี่เอาไปทุกมื้อบ่คือมื้อแต่มื้อตลาดนัด
เอาทุกมื้อจ้ะแทบทุกมื้อนอกจากไปธุระก็บ่ได้ไป แต่ว่าก็บ่ได้เอาไปเที่ยวหลายก็เอาไปเรื่อยๆจังซี่แหมจ้ะ
พี่แขกบ่อนี่มีเท่าใดนี่
อยู่นี่เหลืออยู่พอพันบ่
เออ พี่น้องครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ อย่างนี้หกเมตรได้บ่นี่ครับ
แม่น ได้ค่ะ
หกคูณหกนี่ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้ล่ะจ้ะ
ได้เป็นพันตัวเลยในนี่
บ่พันเด้บ่อนี่ตามปกติลงนี่
ฮะ
สามพันตัวเด้ ลงแต่ละบ่อนี่สองพันถึงเกือบสามพัน
อื
อันนี้คือจับ มันสิเบิดแล้วนะจ้ะเพราะว่ามันลาแล้ว
พี่แขกเปลี่ยนน้ำจังได
นี่เด้ พอ
โอ้เขาเสียดอันโอ้เป็นทอลอดไว้
จ้ะพอแล้วก็ปล่อยยามเวลานั้นเราก็กดลง
ความลงโอ้ประมาณนั้น
จ้ะ
แล้วเฮาน้ำหยังมาใส่บัดนี้ครับ
น้ำสระจ้ะ
เฮาน้ำประปาได้บ่พี่
ได้ได้คือกัน
<laughs> พี่น้องอย่างของผมอ่อนซ้อนของเพิ่นบ่แม่นหยังเด้
แล้วโตมันขาวงามเด้ โตบ่ดำ
เออมันมันมันบ่ดำนะครับผม
เขา เขาเจ้าว่า จังไดล่ะ เขาเจ้าว่ากบมันดำแม่นบ่
ครับ
ดำย้อนน้ำเด้อจ้ะมึงสังเกตเบิ่งคักๆแล้วนี่น้ำนี่ถ้าน้ำเฮาบ่เปลี่ยน ถ้าบ่เปลี่ยนเป็นอาทิตย์นี่กบมันสิดำ น้ำดำกบก็ดำกบจะบ่งามถ้าน้ำดูเปลี่ยนดูกบกินอาหารเก่งกินอาหารดีกบก็งามกบก็ขาว
บัดนี้ให้ถามเนี่ยปัญหาหนึ่งการล้มการตายเป็นจังไดพี่บาดนี้
การตาย อยู่นี่ปกติเด้
มันกัดกันบ่
กัดอยู่จ้ะกัดกันนอกจากมันจะกัดกันล่ะส่วนมากกัดกันโดนๆสองสามมื้อสิเห็นตัวสองตัวแต่ละบ่อเด้
โอ
บ่ตายห้ลายอย่างหลายก็คือสองตัว ต่อบ่อนี่
โอ้พี่น้อง <laughs>
บ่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 
เป็นพันนี่ย่างมากกับตัวสองตัว
แม่นจ้ะอยู่นี่แม่น หลายๆบ่อนี่อย่างแท้ก็ตายอย่างแท้ก็สองสามตัวแต่ละมื้อถ้ายังยังตายเด้ถ้าบ่ตายก็คือบ่ตายเลยก็บ่มีปัญหาหยังเรื่องตายนี่บ่บ่ค่อยมี
โอ
แต่เฮ็ด้ลูกมันก็บ่มีปัญหาเด้เพาะลูกก็บ่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าแยกตลอด อยู่นี่จะจะแยกตั้งแต่มันกัดหางปุ๊บก็เก็บออกเก็บออกพอเก็บไปเพาะบ่เพาะแม่นบ่บ่พักเฮาพักไว้แม่นบ่จ้ะ พอพักเสร็จปุ๊บพอมันพอมันกะว่ามันโตนิดนึงเฮาก็แยกออกมาอีกเป็นเป็นเป็นรุ่นเป็นรุ่นไว้
โอ
กบจะบ่ตาย
้
พันหนึ่งสิเหลืออยู่ แทบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พันตัวนี้ จะเฮ็ด
พันตัวสิเหลือโอ้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์บ่หน่อยเด้
แม่น อยู่นี่เลี้ยงกบนี่จะบ่ค่อยตาย จะบ่ค่อยกินกันเพราะว่าหนึ่งเฮาให้มันอิ่ม กบน้อยนี่เฮาสิให้มันอิ่มตลอดเฮาก็ค่อยหว่านไปเรื่อยๆให้มันอิ่มตลอดแล้วก็ เฮาคัดไซส์ให้มันเสมอกันเฮาจะบ่เฮ็ดให้มันต่างระดับนะจ๊ะอยู่นี่
อืม
แต่ว่าก็ต้องดูแหน่จักหน่อย
ต้องแยงมันเนาะต้องเบิ่ง
แม่นต้องเอาใจใส่ ถ้าบ่ฮักอีหลีเฮ็ดกบบ่ได้บ่ได้ผล ถ้าบ่ใจรักอีหลีบ่ได้ผล
อันเลี้ยงคักๆเจ้าของกินบ่ถามนะ
กินอยู่จ้ะ
เออคืออยู่คันว่าซั่น
<laughs> กินมันก็กิน
หลายคนเลี้ยงแล้วเพิ่นว่าเลี้ยงตวนเด้บ่กล้ากิน
ก็ก็กินอยู่แต่ว่าก็บ่ค่อยปานใดเพราะว่าอยู่ผู้เดียวเนาะจ้ะ
โอ
ก็บ่ค่อยกิ้นปานใดนอกจากมีหมู่ก็กินอยู่
พี่แขกมีทั้งหมดจักบ่
จักบ่อเหรอ
หนึ่งสองสามสี่อ่ะเป็นสิบ
บ่เป็นสิบบ่แม่นจ้ะ
สิบสิบสิบ
สิบ
เดี๋ยวจะอินเสิร์ตภาพให้พี่น้องเบิ่ง
แต่ข้างข้างใต้นั่นแต่กี้ก็เต็มเดะกบนี่เต็มเลย
อ๋อ
เพราะว่าขายขายเนาะขายมื้อละเป็นร้อยตัวก็ขายกบใหญ่นี่
สิบบ่อเอาคร่าวๆประมาณจักตัว
คร่าวๆนะ ถ้าบ่อใหญ่นี่ถ้าตัวใหญ่นี่สิเอาใส่ ซุมบ่อใหญ่ๆนี่สิใส่ประมาณบ่อละสองพัน สองพันขึ้น
มันบ่เป็นหมื่นบุญบ่
กบเนี่ยแม่นถ้ากบใหญ่นี่วังนึงเนี่ยขนาดว่าขายลูกมันไปเรื่อยๆเนี่ยขายลูกนั่นทุกมื้อทุกมื้อกบใหญ่เป็นมื้อเนี่ยมื้อละสอบอาหารมื้อละสอบคิดว่าอาหารมื้อละสอบ
มี
มื้อละเจ็ดร้อย
อะ อาหารเม็ดใหญ่นี่มันบ่
แม่นมื้อละเจ็ดร้อย
เอ้ยพี่น้องเบิ่งเนี่ย แต่ว่าพี่แขกว่าบ่อดินกับแหนแดงมีส่วนบ่เฮ็ดให้มันน้ำบ่เหม็นเหนียว
จ้าแม่นแล้วอยู่นี่ลางเที่ยก็ใส่ อี เอ็ม นิดหน่อย
โอ้ได้หยอด อี เอ็ม ให้เพิ่นอยู่
ก็ก็หยอดแหน่อยู่โดนๆก็หยอดเที่ยหนึ่งแต่ว่าแต่ว่าแหนแดงนี่ช่วยได้หลาย อี เอ็ม ยัง อี เอ็ม ยังนี่บ่ดับกลิ่นเดะ บ่ค่อยดับกลิ่น
อ๋อ
ลองเบิ่งแล้ว อี เอ็ม นี่อย่างแท้ก็สิได้อยู่แค่มื้อเดียวสองมื้อก็เริ่มมีกลิ่นแต่ว่าแหนแดง
แหนแดงนี่เฮาเห็นเขียวๆนี่มือแรงเหมือดบ่นี่
หมดจ้ะ หมด
ไปพี่น้องเบิ่งเลย
แหนแดงนี่ให้มื้อละสองเข่งใหญ่
ป้า <laughs> นี่นะครับเฮ็ดให้กบเพิ่นแข็งแรง
แล้วเบิ่งแต่กบบ่ค่อยจ่อยนะกินอาหารมื้อละเที่ย
โอ้
กบ
สอบละเจ็ดร้อยที่พี่
อ่าหกร้อยแปดสิบ
มี
อาหารกบใหญ่ ถ้ากลางมาก็เจ็ดร้อย เพราะว่าอยู่นี่สิกินอาหารกบเลยโดยตรง
เบิ่งพี่น้องเป็นบ่อดินนะครับเฮ็ดง่ายๆพร้อมเด้ แต่ว่าซุมนี้นี่ กันนกแม่นบ่
จ้ากันนก ก็กันแน่อยู่ <laughs> ย้านมันมันลอยลงแหมจ้ะเสียดาย
พี่ไปตลาดนัดเองแล้วก็มีคนมาขอซื้อ
จ้าเขาเจ้าก็นำมาซื้อเอาเบอร์โทรแล้วเขาเจ้าก็นำมาซื้อแหมจ้ะ
โอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ปัญหาที่พี่เจอพี่เจอแบบใดเนี่ยปัญหาที่ซุมื้อนี้
ปัญหาบ่จากนี้บ่มีปัญหาเดะ มันบ่ตายมันบ่ตายบ่หยังแหม
แม่นบ่ บาดนี้ กบนี่คันคึมๆมาเพิ่นอยากฮ้องเด้ อบอบอยากมีงูเด้มีบ่
งูก็มีโดนๆจะเห็นมาเที่ยหนึ่งเพราะว่า
เฮ้ย
ตามปกติก็ตัดหญ้าเจ้าของสิตัดหญ้าเองอันนี้มันบ่ได้ตัดเป็นอาทิตย์แล้ว
โอ้
ตัดแล้วก็กวาดกวาดแล้วมันก็แปลนมันบ่ค่อยมีมา
โอ้คันหกเพิ่นจังสิมา
ก็บ่ค่อยมีเดะงูโดนๆอะเดือนละเที่ยก็สิเห็นอยู่ดอกตัวหนึ่งจั่งซี้นะ
งูแนวใดพี่เว้าเป็นตาย้าน
งูป่างูนี่ธรรมดานี่แหมจ้ะงูดังแหธรรมดานี่แหมจ้ะ
โอ้ งูกินปลากินกบนี่ล่ะบ่แม่นงูพิษคักปานนั้นวันเถาะ
แม่น จ้าแม่น
เออก็ว่าจังซั่นเนี่ยให้สวงเด้เนาะ
<laughs>
<laughs> บ่มีปัญหาพี่น้องครับเฮ็ดในลักษณะนี้นะครับพี่แขกเรายืนยันแล้วว่าบ่อดินแหนแดงช่วยได้ในการบำบัดกลิ่นนะครับน้ำนี่โดนปานใดเฮาเปลี่ยน
เดี๋ยวนี้บ่ทุกมื้อนี่สองมื้อเดะแต่ก่อนนี่เปลี่ยนเว้นมื้อว่าเดี๋ยวนี้กบน้อยก็คือสองมื้อเปลี่ยนเทื่อหนึ่ง
นั่นนะครับพี่น้องครับสิเป็นท่อหลอดลักษณะนั้นเพิ่นสิฝังไว้แล้วก็คมลงก็มันก็ไหลออก
จ้ะ
แล้วก็เอาขึ้นเอาน้ำไม่เข้า
แม่นจ้ะ
นะครับโอ้กบสุขภาพดีนะครับเหลืองอุ้ยหุยไหมพี่น้องไหมถ้ากบเลี้ยงนี่ส่วนมากผมไปเห็นมาเนาะมันสีดำ
แม่นมันเป็นนำน้ำ
แล้วคันว่าแท้ว่าไปเลี้ยงในบ่อที่มันเป็นซีเมนต์นะครับจักว่าเล็บจักว่าหยังอันนี้นี่โอ้ยของแท้เลยอันตอนนี้ในฟาร์มเฮาเอาสิบาทนี่บอกกับพี่กับน้องเฮามีหยังขายเนี่ย
เดี๋ยวนี้บ่มีแต่กบแล้วก็ปลูกผักคันจองเพิ่มก็เก็บผักคันจองแหน่ผักบุ้งแหน่จั่งซี้นะเพิ่งเพิ่งเริ่มปลูก
โอ้ก็คือว่าเฮาเฮ็ดเป็นผสมผสานไปนำเลย
เริ่ม แม่นจ้ะเดี๋ยวนี้กำลังสิเฮ็ดผสมผสานไปเรื่อย
พี่แขกกบมีรุ่นไหนขายเพิ่นเนี่ย
เดี๋ยวนี้มีมีรุ่นน้อยรุ่นละสองบาทสามบาทมีห้าบาทจ้ะเดี๋ยวนี้
มีสองบาทสามบาทห้าบาทอยากได้ไปเลี้ยงเขานี่เขามีขายให้
จ้ะตอนนี้มีอยู่
รุ่นนี้หกตัวโลได้บ่นี่ซุมนี่
ได้ค่ะหกตัวห้าตัวแล้วแต่เดะแล้วแต่เราสิจับเอาเพราะว่า
แม่พันธุ์มีบ่พี่แม่พันธุ์บ่พันธุ์
แม่พันธุ์บ่มีจ้ะ
เฮาเฮาขายแต่ตัวเนื้อให้เนาะกับตัวน้อยวางซี่ซา
แม่น แม่นจ้ะตอนนี้
อ่ะฟาร์มเฮาบ่ทันมีชื่อ
จ้ะ
บัดนี้พี่กัดฟาร์มบอกดูอยู่บ่อนใดครับพี่น้องสนจิตสนใจอยากมาเบิ่งนำ
อ่าอยู่บ้านพานศึกสี่หมู่ที่สิบสองจ้ะตำบลบ้านตาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรจ้ะ
พี่แขกพี่แขกฝากเบอร์โทรนะครับครับพี่น้องอยากสอบถาม
ศูนย์หกสามศูนย์หนึ่งเจ็ดห้าสี่เจ็ดหนึ่งจ้ะ
เอาเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอไว้พี่น้องนะครับอ่าสงสัยหรือว่าอยากศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้มายามกันได้เนาะพี่เนาะ
จ้ะได้
มาเบิ่งน้ำกันอยากมาเบิ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือว่าอยากได้ตัวน้อยไปเลี้ยง
จ้ะ
พี่น้องครับอ่าอยากแวะมาบ่เป็นอย่างนี้ผมอยากแนะนำเพราะว่าผมมาเบิ่งแล้วนะครับสุขภาพดีแข็งแรงเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเบิ่งจังไดก็บ่คักดอกผมก็ได้อ่อนซ้อนของเพิ่นพุ่นน่ะมันเหลืองนะครับมันบ่ดำแล้วก็บ่มีพิการนะครับผมจังไดก็ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้ออยากได้ก็แวะกันมาเบิ่งอยากศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็มาสอบถามกับพี่แขกได้นะครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณหลายๆพี่แขกครับขอบคุณครับสวัสดีครับ